สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่ SAMSAM THAILAND ของเราวันนี้นะคะ ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดค่ะ วันนี้นะคะ เราก็นำเรื่องนี้มาฝากทุกท่านนะคะ เราหวังว่ามันจะดีมากค่ะ แล้วก็เราจะมาฝากทุกท่าน เราอยากให้ทุกคนมีเงินมีทองนะคะ แล้วก็มีโชคลาภค่ะ หกสิ่งที่ควรพกไว้ติดตัวจะช่วยเสริมดวง เงินโชคลาภกระเป๋าตุงนะคะ ทุกวันไม่มีวันจนชีวิตจะร่ำรวยค่ะ น่าสนใจมากใช่ไหมคะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ขนาดนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่องของเรา เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ค่ะ ตอนนี้เราจะตามบัตรกันดูเลยค่ะ หกสิ่งที่ควรพกติดตัวนะคะ จะช่วยเสริมดวงเงินทองโชคลาภนะคะ ทำให้คุณร่ำรวยชีวิตดีขึ้นนะคะถ้าคุณรู้แล้วคุณก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนที่เพื่อนรักและห่วงใยด้วยนะคะ แต่ว่าคุณต้องตั้งขยันตั้งใจทำงานด้วยค่ะ ไม่ไปหมาดนะคะ แล้วก็แค่นี้ทุกคนก็มีเงินทองมากมายเลยค่ะ สิ่งที่หนึ่งนะคะ ก็การให้ของแก่คนอื่น การให้นั้นไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีเสมอค่ะ การมอบของให้ผู้อื่น จะเป็นการสะสมความสุขในใจของเรานะคะ แล้วก็ทำให้คนรอบตัวดีกับเรา ทำให้เรารู้สึกว่าดีสุขกายสุขใจมากขึ้น พอมีความสุขก็มีสมาธิมีสติในการทำงานหาเงินแล้วก็รับผิดชอบในหน้าที่ภาระของตัวเองดีขึ้นค่ะสองนะคะซองแดงพกติดตัวเอาไว้จะเป็นซองเงินแดงซองอั่งเปาหรือก็ซองเงินอื่นๆนะคะ ที่ได้มาเป็นสีแดงควรจะพกติดตัวเอาไว้นะคะ เพราะว่าเพราะเชื่อว่าจะช่วยเรียกเงินเรียกทองมาเข้ากระเป๋านะคะ อีกทั้งยังเรียกความโชคดีเข้ามาอีกด้วยนะคะสามค่ะ ของขวัญวันเกิดสีแดงนำโชคนะคะ เชื่อกันว่าของขวัญวันเกิดที่เป็นสีแดงนะคะ จะนำโชคดีมาให้ ไม่ว่าจะเป็นกล่องแดง กระดาษแดง ด้ายแดง หรือก็อย่างอื่นที่แดงๆก็ล้วนแต่จะส่งผลดีให้กับผู้รับนะคะ เชื่อว่าจะช่วยดูดเงินทองทรัพย์แล้วก็ทรัพย์สินเข้ามามากมายค่ะสี่นะคะ ลูกแก้วคริสตัล เหลืองกับต้นไผ่นะคะ ควรจะมีไผ่กวนอิมมาปลูกในบ้านแล้วก็มีลูกแก้วคริสตัลเหลืองมาประดับกระถางจะทำให้สวยงาม แต่บ้านสวยแล้วก็ยังเป็นการเสริมดวงทำให้มีโชคลาภเข้ามาหนุนให้การงานดี การเงินดีตลอดไปอีกด้วยนะคะ ห้านะคะ เหรียญกระสาบนะคะ พกเอาไว้หนึ่งพวงหรือก็มีติดบ้านไว้ก็จะช่วยให้ดึงดูดเงินมาเข้ากระเป๋าของเรานะคะ จะทำให้มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ แล้วก็สามารถมีรายได้หลายช่องทางอีกด้วยค่ะ หกนะคะ คริสตัลเหลืองนะคะ ควรพกติดตัวตามความเชื่อ แล้วจะช่วยดึงดูดเงินทองเสริมให้ร่ำรวยนะคะ มั่งคั่ง แล้วก็มักจะให้โชคดีเข้ามาเสมอนะคะ เรียกเงิน เรียกทองให้เข้ามานะคะ คนที่พกติดตัวไว้อยู่ไม่ขาดสาย มีเงินมีทองไหลมาเทมา หรือก็ไม่กลางคืนก็ควรเอาไว้ใต้หมอนจะทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ เราก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยมีเงินทองเยอะแยะนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ